สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับ วันนี้เราอยู่กันเกม Minecraft กับ map ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ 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 map กับเอาชีวิตรอด แต่ว่าจะเป็น mod ที่เกี่ยวกับ ปืนที่เกี่ยวกับทหารนะครับผมก็จะมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยแล้วเอ๊ะแต่ ผมไม่ได้ลง mod แค่เดียวนะ ผมลง mod ประมาณสาม mod ซึ่งเป็น mod ทหารกับ mod Mutant ซึ่งจะเป็น mod Mutant กับ mod Nether Plus ก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในในโลก Nether ครับ จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย โอเคก็เราเริ่มมาเหมือนจะอยู่ใน ป่าที่คล้ายๆกับเป็นป่า อันนี้ป่าคือผมไม่เคยรู้จักนะเอ้ยแพนด้า แสดงว่าน่าจะเป็นป่า jungle แต่ว่า มันเป็น jungle อะไรวะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผม สวัสดีครับคุณแพนด้า ตอนแรกตอนนั้นก็ต้องเก็บอาหารแล้วก็แตงโมนี่ก่อน ความจริงเราลองไปฆ่าเราเราไปสังหาร เราลองไปสังหารนอนดิ เมื่อกี้เราจะได้ของก็ได้ ไม่ได้ ได้ได้แต่ไม้ไผ่โอเค ไม่เป็นไร ลง mod ทหาร ไม่รู้ว่า mod มัน mod มันใช้ได้เพราะว่ามันเก่ามากแล้ว ผมไม่ได้ใช้มันมานานแล้วก็ มันอาจจะมีผิดพลาดบ้างทางเทคนิค ก็ขออภัยด้วยครับถ้ามันใช้ไม่ได้นะ โอเคก็ตัดไม้ โอเคพอเราได้ไหมอุ้ยไก่เอ้ยแกะ นี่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 อุ้ย ดอกอะไรมาบ้างเนี่ย ว้าว ดูเหมือนว่าจะเป็นเอ่อปืนที่หน้าตาเป็น snowball ผมว่าเดี๋ยวผมขอออก ผมว่าผมผมขอไปออก ออกไปลบเอ่อ resource pack ไอ้ Multipixel กันแป๊บหนึ่งครับเฮ้กลับมาแล้วนี่ไงกลายเป็นหน้าตาปืนอย่างนี้เลย โอเคเมื่อกี้ resource pack อันนั้นมันก็จะดูแบบไอ้นี่เลย ไก่จ๋าขอยิงหน่อยโอ้ ยิงแรงมาก น่าสนใจนะเนี่ย นี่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  เหมือนว่าคลิปนี้เราเราก็ว่าจะไม่กล้าไปหา Ender Dragon หรอก ว่าผมรู้ว่าแบบ ว่า Ender Pearl มันโดนแทนที่ไปด้วยปืนแล้วไงเออมันจะ craft มันยังไงล่ะ ใช้ผงไฟกับปืนเหรอปืน snipe <laughs> เดี๋ยวผมจะแบบฆ่าสัตว์ไอ้พวกนี้เพื่อฟาร์มปืนกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เฮ้ยแต่เราก็ได้เหล็กฟรีเลยอะเนี่ย เออใช่ใช่ใช่ เฮ้ยอย่างนี้เราก็สบายดีเออ สบายก็ไม่รู้ดิ อืมสบายตั้งตอนแรกไงแต่ตอนหลังๆอาจจะไม่สบายก็ได้ อาจมีพวกมิวแทนหรือตัวอะไรที่มันไม่ หรือตัวอะไรที่มันไม่น่ารักนั่นแหละเออ เดี๋ยวครับโล่กับหมวกแล้วกัน เฮ้ย หมวกโคตรหมวกโคตรตี หมวกมันก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราจะทำการเดินทาง เพื่อไป ที่มันโล่งๆเพราะแถวนี้มันไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่ โอเค งั้นก็ทำแลบเลยกัน งึบ โอ้ไม่นะ ให้ตายเถอะมันจะมืดแล้วเหรอเนี่ยมาเลยนี่เพียบเลย ตรงเงี้ยก็ไง เงยหน้าดูแล้ว ตกใจหมดเลย นี่อะไรเนี่ย มันคืออะไร มองไม่ค่อยชัด มันก็น่าจะเป็นเอิ่มถ้ำทรายละมั้ง โอ้ไม่นะ จะคิดว่าต้องทำบ้านชั่วคราวแล้ววะ <laughs> บ้านชั่วคราวที่เป็นเออนั่งร้าน <laughs> เผื่อไอ้พวกนี้มันปีนขึ้นมาไม่ได้มั้ง โอเค หวังว่าน้องเขียวคงจะไม่มานะนี่ได้ดาบละ ดาบเหล็กโคตรเท่ เอารองเท้ามา สวมใส่ แล้วก็ วางนั่งร้านแบบ ก็สามคูณสามกันโอเค เฮ้ยอย่าลงไปอย่าลงไป โอเคโอเคโอเค ขวานทองเป็นขวานที่ขุดเร็วที่สุดแต่มันก็ไม่ใช้อะไรเลยเยอะมาก ตีไม่ถึง ผมมีกาวเน็ตด้วย มีผีทะเลด้วยวะให้ตายเถอะ โอเคงั้นข้ามวันเลยแล้วกันนะ เย้ ผมลืมถ่าย <laughs> แล้วก็มาถ่ายตอนที่ตายเร็ว โอ้ยตายเถอะ โอ้ยแล้วมันมืดมาก ตอนนี้ก็ยังไม่สวมบทเป็นพระเจ้ากัน เดี๋ยวจะลองเล่นแบบนี้ มันมืดมาก ราชาซอมบี้มันมาต่อยผม มันมา ซอมบี้ใจเกเรมันมาตีผม โอ้ยอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกถ้ำแล้ว โอ้ โอ้ย โดนกัด โดนกัด โอ้ย ตายเลย น้องเขียวยา โอ้ย โอ้ย แมงมุม แมงมุม เอ้ย แมงมุมใหญ่ แมงมุมตัวใหญ่ แมงมุมตัวใหญ่ โอ้ย โอ้ย โดนกัด โอ้ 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 โอ้ย ลืมไปว่าลงมอดอีก มอดหนึ่งก็คือเอือ มอดเคปอัปเดต พอเปิดโหมดตาสว่างปุ๊บเราก็ เดี๋ยว มันไม่พอ <laughs> แข็งแกร่งระดับพระเจ้า ความแข็งแกร่งระดับพระปุ่ม พวกแกช่วยแกจะกัดฉันเข้างั้นเหรอ ฮะ ฉันโหดกว่าพวกแกเยอะ ถึงหมัดฉันจะไม่แรง แต่ฉันเลือดเยอะ แล้วก็หิวเร็ว <laughs> มา มาเป็นล้านตัวเลย เมื่อกี้ก็ตีฉันไม่ตายหรอก <laughs> ความแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเกิน ฉันมันแข็งแกร่งเกินไป แกไม่สามารถจะฆ่า เอ้ย หวัดดี หวัดดีมาเธอร์ แม่แมงมุมวะ แม่แมงมุมวะ มีปัญหาเหรอ อ่า อ่า เออ มันปล่อยลูก มัน summon minion มัน summon minion มาดิ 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 เอามาดิ เอามาดิ มาดิ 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 ไม่กลัว ไม่กลัว มาดิ มาดิ นี่ มาเป็นล้านตัวก็เอาอยู่เดินเดิมอะ มาดิ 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 เอา เอา เอ๊ะ เอา หายไปไหน เอ้า แม่แมงมุมหาย What the hell โอเค ความแข็งแกร่งระดับพระเจ้า สงสัยฉันแข็งแกร่งเกินไปจะมาหนีไป จะมาหนี เฮ้ย ฮึ โฮโฮ เจ้าคิดว่าเจ้าแข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอ เจ้าเจอข้าไปนอนเป็นไง นี่ มาดี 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 เออ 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 มันวิ่งมา วิ่งมา เออ มาต่อยกันไหมล่ะ มาต่อยกันไหมล่ะ ต่อยกันไหมล่ะ โอ้โห เจ็บ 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 โอ้โห เลือดขนาดนี้ก็คงสู้กันไม่ได้หรอก ถ้าสมมติว่าเราไม่มีนี่นะ เออ เสกลูกน้อง มันเสกลูกน้อง มันเสกลูกน้องน้องโหนะขี้โกง ขี้โกง เดี๋ยว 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 ขอพักยกแป๊บนึง ขอตัดต้นไม้กัน ห่วย ห่วยแกแม้ฉันตัดต้นไม้เหรอแกอยากแกอยากตายมากใช่ไหมฮะได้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  ได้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 เลยได้เลยได้เลย เออเออหมดแรงเหรอเออ เออเออยิงไม่โดนยิงไม่โดน เออเอา เออ ไม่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  ปืนอะไรไม่มีปืนอะไรไหมโอเคโอเคโอเคมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้นี่เก็บนี่มันของฉันเหรอเนี่ยโอ้โห นะ ของฉัน แป๊บนึง scaffolding ฉัน อยู่ใต้นี้เหรอ มีดมีดมีดนี่ดาบ การสู้ที่แสนสมศักดิ์ศรีมันต้องมีดาบด้วยมันจะ สู้กันมันเฮ้ยนี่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 มันไม่มันหรอก น้องเยอะเกิน มาไม้จะตีเรียบร้อยตายแล้ว <laughs> แกมันก็แค่น้ำจิ้มเท่านั้นแหละ ฉันแค่อยากขอพักยกเฉยๆ โอเค อย่ามายุ่งได้ไหม ความแข็งแกร่งของฉันมากเกินไป <laughs> คิดว่าคงไม่ต้องเอาชีวิตรอดละ มันคงเป็นการแบบขี้โกงมากแล้ว คิดว่าดูกันไปแบบสสนุกสนุกเพื่อ ดูเอามันแล้วกันนะ <laughs> ฉันจะรู้ว่าว่าแกไม่ก็อยากจะมาหาเรื่องฉัน แต่ฉันอยากหาเรื่องแก โอเคนะ โอเคนะเพื่อน เออ มาดี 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 โอ้ยมันตบ มันตบ มันตบ กินข้าวกัน กินข้าวกันนะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน <laughs> กำลังใส่เลยไม่ต้องเลยไม่ต้องกำลังใส่เลยครับพี่บอกคุณเท่บอกคุณไอ้ลูกต้องให้หลายคนอีกครับ เอาแกที่ทำของให้เขากินเมื่อไหร่ที่แกตายนะ จะว่าอีกหรืออะไรอะไรอะไร